ระหว่างลิงนักรบ2ตัวกับเจ้าไตรเซราทอปใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป ยิงสลิงก่อนโอ้โหโชะโชะเฮ้ยตอนนี้เกาะหูกัดหูมันใหญ่เจ้าคิงคองลูกตุ้มหนามปะทะกับฝูงจระเข้ใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยลุยนี่จระเข้โดนทุบโอ้ยมันกัดขาฉันปล่อยเดี๋ยวนี้มันหมุนตัวด้วยเอาละครับวันนี้โก้อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม ARBS Animal Revolt Battle Simulator จำลองการต่อสู้ของฝูงสัตว์กันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่รู้สึกว่าใน part ที่แล้วนี่ค่อนข้างจะถูกใจการต่อสู้ของเกมนี้เลยนะเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาทำการเล่นแคมเปญกันต่อนะครับผมเพื่อปลดล็อกสิ่งมีชีวิตใหม่ๆแล้วก็อาจจะมาเล่นโหมด sandbox ลองสร้างสิ่งมีชีวิตแปลกๆเพื่อเอามาสู้กันนะบอกเลยว่าการต่อสู้ในวันนี้รับรองว่าต้องสนุกสุดมันแน่นอนถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเราจะไปที่พวกเรามนุษย์กันก่อนละกันด่านที่ 4 เลยจ้า โอ้โห เราก็อยู่กับด่านที่ต่อสู้กับเหล่าทหารม้าแม่แทบไม่ต้องคิดเลยนะเราจะต้องทำการใช้ปืนในการกำจัดพวกมันวางแบบกระจุกกระจุกนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้มันแบบว่าโดนกระสุนระหว่างเหล่ามนุษย์ shotgun กับเหล่าทหารม้าใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป อย่ายิงเข้าไปโอ้โหตกหลังม้าครับผมเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม้าจะดีด เฮ้ยยิงมันให้ตายสิเพื่อนนั่นแหละเล็งปืน อุ้ยมีตัวล่อโอ้ยโดน shotgun ม้าร่วง ว้าวเหลือคนนึงยิงให้ตกหลังม้าเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม้าจะดีด เราอาศัยความไวในการเดินหลบม้าดีดโอ้ยม้าดีดตูด เฮ้ย reload กระสุนอ้าวแม่เจ้าตัวปืน shotgun นี่ก็ถือว่าโอเคนะแต่รู้สึกว่าเราจะต้องมีตัวที่คอยทุบกันด้วยเพราะว่าถ้ามันเข้าใกล้ปุ๊บเจ้าตัว shotgun แทบจะต้องวิ่งหนีอย่างเดียวปั๊บปราบมาอยู่ทางด้านข้างครับผมจะได้ไม่โดนลูกหลงมนุษย์ไม้เบสบอลกับปืน shotgun ปะทะกับเหล่าทหารม้าลุยดูสิอย่าโอ้ยยิงไปก่อนเฮ้ยจากนั้นเฮ้ยโอ้ยไม้เบสบอลฟาดมาดิเฮ้ยโดนดีดเฮ้ยไม่เป็นไรล่อให้หน่อยปืน shotgun ต้องแบบว่านี่ มีเวลา reload กระสุนโอ้โหย เฮ้ยดีเยี่ยม กองกันแบบนี้ไปด่านที่ 5 กันเลยเพื่อนทหารโรมันหอกยาวครับผมมีแบบว่าเฮ้ยนี่มันหน้าไม้หญิงโอ้โห ใช้ตั้ง25แต้มเลยนะลองวางสัก3คนมีตัวแบบว่าอยู่ด้านข้างนะครับผมคอยเข้าไปปะทะปั๊บปั๊บเงินจะหมดมือเปล่าสักคนหนึ่งหน้าไม้หญิงพร้อมกับนักเลงจะสามารถสู้ทหารโรมันหอกยาวได้หรือไม่ไป ดูสิโอ้ยมีการถอยหลังก่อนแล้วก็อุ้ยปล่อยตรงนั้นฟาดกันยับเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่มันหน้าไม้ระเบิด คอหลุดไปเลยเพื่อนมีหน้าล่ะทำไมต้องวิ่งหนีมันจะระเบิดโดนตัวเองฝ่ายของพวกลิงก็มีแบบว่าตัวระเบิดฝ่ายของมนุษย์ก็มีตัวใช้ระเบิดเหมือนกันนะนี่โอ้โหคราวนี้ปะทะกับพวกผู้ชายกล้ามแน่นใช้ธนู เราก็วางพลธนูหญิงเข้าไปปืนช็อตกันไม่น่าจะ work เพราะว่าต้องประชิดตัว นอกนั้นก็ขอเป็นแบบว่าตัวล่อเยอะๆอยู่ทางด้านหน้าละกันหน้าไม้หญิงพร้อมกับชายผิวคล้ำปะทะกับเหล่านักธนูกล้ามแน่นใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยลุยอย่ามาแล้วจึกจึกจึกโอ้โหตอนนี้นักธนู โดนระเบิด <laughs> สุดยอดแม่มีตัวระเบิดนี่ผ่านรัวๆเลยนะเล่นด่านที่7ก่อนที่จะไปที่ดินแดนของพวกลิงกันบ้างโอ้โห คราวนี้เรามาเจอกับฝูงแรด3ตัวโอ้โหอะไรเนี่ยนี่มันเฮ้ย jetpack นี่หว่าในมือคืออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะลองวางสัก3คนผู้หญิง jetpack ปะทะกับเจ้าแรด3ตัวใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป ดูสิอย่าเอ้ยเอาบินเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็อุ้ยพลีชีพ เข้าไปแบบว่าเกาะเจ้าแรดแล้วก็ทำการระเบิดเอาออกสักคนหนึ่งผู้หญิงระเบิดกับฝูงนักเลงปะทะกับเจ้าแรด3ตัวไปดูสิ นี่จิ้มโอ้โห เสียบเข้าไปแล้วแล้วก็ระเบิดพลีชีพโอ้ย แรดตาย อีกตัวก็กำลังโดนแบบว่านักเลงลุมฟาดว้าโอ้โหโอ้โหเกาะติดสถานการณ์แบบใกล้ชิด เฮ้ยโอ้โหระเบิด เมื่อกี้เกิดการพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอแม่พวกมนุษย์นี่สงสัยโดนระเบิดตายไปพร้อมกันด้วยนะเอาใหม่ นี่ลองดูปุ๊บเข้าไปเสียบก่อนแล้วก็เกิดการพลีชีพ ตายไปก่อน2ตัวแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยอย่าเข้าไปลุมกันเยอะแม่เดี๋ยวระเบิดทีนี่แบบว่าหมดวงเฮ้ยผู้หญิงตัวระเบิดมาแล้วมาเสียบไม่ ยังไงตูมเรียบร้อยเจ้าแรด <laughs> victory แม่สัก2คนกำลังดีนะคราวนี้ก็ไปที่ดินแดนของเจ้าลิงกันบ้างด่านที่6ได้เวลาปะทะกับฝูงจระเข้ น่ากลัวจริงๆสู้กันที่พื้นโคลนซะด้วยนะเอาละคราวนี้โอ้โหนี่มันว้าวเจ้าคิงคองมีอาวุธเป็นลูกตุ้มลองแบบว่า3ตัวดูซิเจ้าคิงคองลูกตุ้มหนามปะทะกับฝูงจระเข้ใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยลุยมาฉันจะฟาดแกจ้าโอ้โห เฮ้ยทุบทีแบบว่าปลิวนี่จระเข้โดนทุบโอ้ยมันกัดขาฉันปล่อยเดี๋ยวนี้มันหมุนตัวด้วยเฮ้ยทุบลำบากเลย ลูกตุ้มมันติด ดูสิโอ้ยฟาดลงไปว้าหลุดแล้วหลุดแล้วเพื่อน นี่โอ้โหจระเข้ไม่ไหวแล้วก็โอ้ยโดนลุมอยู่ช่วยด้วยเพื่อนอ้าวมาฉันมาช่วยแล้วฟาดลงไปเฮ้ยจะ โอ้ยจระเข้มันดีดหน้าฉัน <laughs> อุ้ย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 ตอนนี้เฮ้ยอันตราย มาใกล้ เดี๋ยวผมค่อยๆถอยค่อยๆทุบเดี๋ยวมันก็ตาย นั่นแหละเอ้ยอะไรอย่ามาเกาะแกะนี่ฟาดไปอีกปุ๊บจะเอ้ยจะตายแล้วเพื่อนโอ้โหเหลือตัวสุดท้ายว้าวมันเกาะแบบว่าเกาะแน่นไม่ยอมปล่อยเฮ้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 ยอย่ากัดแขนอย่ากัดแขนเฮ้ยโอ้โหจระเข้ เกือบไม่รอดหัวบี้แม่โดนทุบแบบว่านอนหงายไปเลยนะฟันของมันนี่ช่างน่ากลัวขอไว้อะไรให้กับผู้กล้าเหล่านี้ด้วยนะ <laughs> ด่านที่7โอ้โห พวกมนุษย์มันมีป้อมเราจะเอาชนะพวกมนุษย์นักธนูที่อยู่บนป้อมยังไงกันดีเจ้าตัวปาขี้ระเบิดไม่มีด้วยนะโอ้โห กอริลล่านักรบ มือหุ้มอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมาวางไว้ก่อน2ตัวเจ้ากอริลล่านักรบปะทะกับมนุษย์ที่อยู่บนป้อมใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป อย่าเฮ้ยดึงลงมา <laughs> โอ้โห สุดยอดมีมือที่สามารถยืดหดได้ด้วยด่านที่8โอ้โห นี่มันมนุษย์ทหารอาวุธครบมือแม่มีจำนวนทั้งหมด6คนดูสิเจ้าพวกลิงนี่จะสู้ยังไงดีเอ่ยสงสัยว่าวางได้12ตัวเราจะต้องวางตัวธรรมดานี่ล่อกระสุนไว้ก่อนอยู่ที่แนวหน้า3ตัวแล้วก็ลิงแบบว่ามือยืดได้ อีก2ตัวไม่ได้สินะเงินไม่พอนิ้วเสียบวูล์ฟเวอรีนฝูงกอริลล่านักรบปะทะกับเหล่าทหารอาวุธครบมือใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป อย่าโอ้โหเริ่มมาปุ๊บ เฮ้ยมันยิงอะไรวะเนี่ยอุ๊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 ยว้าแก๊สพิษโอ้โห อะไรของพวกมันวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเค วางประมาณนี้กองทัพฝูงลิงกับมนุษย์ลุยอย่าเอาขี้ระเบิดไปกินก่อนแล้วก็เข้าไปต่อยมันฟาดนะผมฟาดว้าวเฮ้ยโอ้โหไหวหรือเปล่า ตอนนี้ มนุษย์เหลือ3คนเราจะลองแบบว่าใช้เจ้าตัวขี้นี่ค่อนข้างเยอะๆไปเลยนะแล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ไกลๆนะครับผมแบบนี้ฝูงลิงขี้ปะทะกับทหารไป ควักเสร็จ โอ้โห ลุงงี้ทำงี้ตั้งนานแล้วโอ้โหเจอแก๊สพิษแม่ต้องแบบว่าจู่โจมให้พริบตาเดียวหายไปให้หมดด่านที่9โอ้โห ปะทะกับเจ้าไตรเซราทอปเอาละวางเจ้าลิงตัวนี้ นี่ลิงนักรบ2ตัวระหว่างลิงนักรบ2ตัวกับเจ้าไตรเซราทอปใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป ยิงสลิงก่อนโอ้โหโชะโชะเฮ้ยติดหัวมันแล้วก็ฟันดาบไม่เลี้ยงตอนนี้เฮ้ยโชะเชงโอ้โหเรียกได้ว่าไตรเซราทอปนี่เฮ้ยแทบตายเลยฟันจากด้านข้าง โดนมันขวิดหงาย <laughs> ว้าวตายไปก่อนตัวหนึ่งเฮ้ยระวังโดนมันเสียบเพื่อนโอ้โห เจ้าลิงตัวนี้โหดดีจริงๆเลยนะเฮ้ยปลดล็อกแบบว่าสถานที่ใหม่แล้วเพื่อนทั้งสัตว์วิเศษแล้วก็ดินแดนของพวกสัตว์เลื้อยคลานลองดินแดนสัตว์วิเศษก่อนสิด่านที่1มาแล้วจ้าโอ้โหเริ่มจะมีเจ้าช้างสัตว์วิเศษ ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมนุษย์หมาป่าแล้วก็โอ้โห ควายธนูไม่ใช่แล้วแล้วก็ยังมีเจ้าตัวนี้นะเฮ้ย ยักษ์ใจแอนเห็นมีน้องๆบอกว่าหัวที่เราใช้ในครั้งที่แล้วแต่เป็นหัวของเจ้ายักษ์ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองมนุษย์หมาป่า2ตัวกับเจ้ายักษ์ใจแอนปะทะกับทหารโรมันกับเจ้าช้างใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยไป มานะจ้าอุ้ยเข้าไปแบบว่ากระโดดจู่โจมส่วนใจแอนก็ค่อยๆทุบ ทุบแบบว่าโอ้โหเจ้าพวกนี้น่ายุบกันไปสินี่ผมปราบโอ้โห มนุษย์หมาป่ากระโจนใส่นี่กำลังแบบว่าปะทะกับเจ้าช้างเฮ้ยตอนนี้เกาะหูกัดหูมันใหญ่ ดูสิกัดไม่เลิกแม่เจอใจแอนทุบด้านข้างเจ้าช้างถึงกับร้องอดโอยเฮ้ยปีนหัวใจแอนแล้วเพื่อน นี่ กระโดดเกาะหัว มนุษย์หมาป่านี่มันช่างดุร้ายจริงๆเลยนะเจ้าพวกสัตว์วิเศษพวกนี้น่าสนใจต่อไปก็ดินแดนของสัตว์เลื้อยคลานด่านที่1เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์หางลูกตุ้มโอ้โหเป็นเจ้าลิงนี่หว่าที่จะมาสู้กับเจ้าตัวนี้ระหว่างกอริลลา3ตัวนี้กับเจ้าไดโนเสาร์หางลูกตุ้มใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยดูกันมาเริ่มมาปุ๊บเสียไปก่อนโอ้โหโอ้ย ปริวแม่ลิงของฉันโอ้ยโดน สะบัดกระเด็นโคตรโคตรแรงอย่ากอริลลาอุ้ยเฮ้ยหลบได้เกือบตายระวังหางลูกตุ้มของมันเพื่อนฉันเตือนแล้ว แม่มองกล้องซะด้วยนะอะไรวะเนี่ยแม่เอาชนะไม่ได้ง่ายๆนะสงสัยต้อง เน้นการลุมทำร้ายนะครับผม ใช้แบบว่าจำนวนเข้าสู้ฝูงลิงจำนวนมากปะทะกับเจ้าหางลูกตุ้มไป ว้าวตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสะบัดไปก่อน ระหว่างที่มันกำลังพักเหนื่อยโอ้ย เฮ้ยเร็วเสียบมันจึกจึกจึกโอ้ยปลิวเกือบตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายว้าวโอ้โหไปอยู่ใต้ท้องมันแม่ยังกับรถถังโอ้โหโดนไถแบบว่าอ้าวอุ้ยยังไม่ตายอีก ลูกตุ้มของมันไม่โดนนั่นแหละจังหวะนี้เสียบโอ้โหสไลด์ตูดถลอกว้าวกอริลล่าระวังโอ้โห เฮ้ยโดนถักๆอ้าวอย่าเหยียบสิเฮ้ยเสียบมันมันจะตายเอ้ยโดนขา นายนี่ต้องอึดหน่อยอุ้ยโอ้โห ปลิดชีวิตแม่สุดยอดของเจ้ากอริลล่าจริงๆเลยนะกอริลล่ามือเสียบเอาละสำหรับตอนนี้เราจะกลับไปที่โหมด sandbox กันหน่อยนะเห็นมีน้องๆบอกว่าเราสามารถทำการกด save สัตว์แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ได้สมมุติว่าเป็นเจ้านี่กอริลล่าบึกบึนตัวนี้เพิ่มสเกลให้ตัวใหญ่ขึ้นได้นะโอ้โหตัวเบลเลอร์เทอร์นี่เอาไซส์นี้ละกันจากนั้นเราก็จะขอทำการติดตั้งพวกอาวุธนี่อย่างเช่นว่าตะปูนะครับผมโอ้โห มือตะปูใหญ่ใหญ่เกินเอาใหม่ลดสเกลลงนี่โอ้โหยังกับสนับมือ <laughs> เราก็จะติดตั้ง นี่อาวุธให้เจ้ากอริลลาตัวนี้เป็นสนับมือประมาณแบบนี้ครับผมขออีกตัวหนึ่งคนละฝ่ายนะครับผม ตัวเท่ากันหรือเปล่านะ พอๆกันอยู่แล้วเราก็จะติดตั้งเป็นอาวุธใบมีดครับผมลองดูซิโอ้โหใหญ่เกินแม่เดี๋ยวอาวุธมันจะขี้โกงเกินไป ประมาณนี้กำลังดีนะขอปรับองศากันก่อน ประมาณแบบนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็นแบบนี้ ระหว่างเจ้าคิงคองที่เป็นสนับมือตะปูแบบนี้ปะทะกับเจ้าคิงคองที่เป็นมือใบมีดใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยลุยอย่า โอ้ยเสียไปก่อน <laughs> อุ้ย รู้สึกว่าฝ่ายนี้จะโดนใบมีดกรีดอุ้ยเริ่มจะกลับไปทุบได้เปรียบอุ้ยมันกลับมาสวน <laughs> ใบมีดเกี่ยวหน้าอุ้ยอุ้ยโดนทุบรัวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มือตะปูเฮ้ยโหดมากแล้วก็สมมุติว่าเราอยากจะ save นะครับผมเราก็ต้องให้เหลือเจ้าสัตว์อยู่ตัวเดียวนี่เอาเจ้าตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ save animal นี่ชื่อว่ากอริลลามือตะปู จากนั้นก็ทำการถ่ายรูปนะครับผมแชะ เราก็จะได้สัตว์ที่เรา save ไว้แล้วโอ้โห มาแล้ว2ตัว <laughs> แล้วเราก็จะทำเจ้ากอริลลามือใบมีดถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะเรียบร้อยครับผมมาขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งมาแล้วจ้า Save ไป ได้มาแล้ว กอริลลาตะปู2ตัวโอ้โหชนกันด้วยปั๊บปั๊บใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ย มือสนับกับมือมีดต้องมาดูอย่าโชเชงโช อุ้ยตัวนี้โดนใบมีดเกี่ยวเข้าหน้าเฮ้ยอย่างแรงครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังล้มเสียเปรียบนี่กลับไปกระซวกใหม่อุ้ย มึนทั้งคู่ เฮ้ยตอนนี้ยังไงยังไงโอ้ยเฮ้ยปลิวโอ้โหสลายตะปู <laughs> ล่วงครับผมอุ้ยอุ้ยงวดนี้มือใบมีดค่อนข้างจะโหดนะแม่รู้สึกว่าเดี๋ยวพี่ก็คงต้องไปดูว่ายังมีอะไรที่ยังใช้ได้อีกมากมายเลยนะทั้งเกราะแม่เดี๋ยวจะต้องค่อยๆมาปลดล็อกเจ้าพวกนี้ให้หมดโดยการใช้ทองหรือว่าใช้เงินซื้อเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมไม่แน่อีกหน่อยนะครับพี่ก็อาจจะมาเล่นเกมนี้บน PC กันนะเพราะว่าอาจจะได้ภาพที่ค่อนข้างสวยกว่านี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ